ก็โอเคครับวันนี้ทุกคนก็มาอยู่ช่องตัวตึงพระนครอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมพี่เสือแม่งรอบก่อนแบบ กูรวยเพราะเกมเฮียนี่แหละ โอเค แล้วก็จะมาอยู่ กับเกมพี่เสือเช่นเดิมดูรอยยิ้มยังสดใสนะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้นะ วันนี้ผมขอแบบ ทำ challenge นั่นเลยดีว่า แบบ ไม่พูดเยอะ bet 50ไปโอเคกด30เริ่ม มานะ เอา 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 กดรอบแรก กดรอบแรกก็มาเลยอ่ะ ไม่พูดเยอะ ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค ได้ไหม เนี่ย แบบ ช่วงนี้แบบเหมือนจะช็อตไงครับ ช็อต ช็อต ช็อตหนักช็อตดีโอ้โห Let's go บุ้มบุ้ม ก็ได้อ่ะก็ถือว่าได้อ่ะ ก็ได้อ่ะ ผมเรียกผมว่า เสียตัวตึงพระนคร แบบกูขอกอดอกแยก กูขอแค่นี้แหละ เดี๋ยวกูไม่พูดเยอะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้มันปรับแตกหรืออะไรแต่แบบ โหดเกินแบบ แตกหนักมากอะ แต่ ตอนนั้นผมสมัครใหม่แรกๆนะมันกินตังค์ผมไปประมาณ200นี่แหละ แต่ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ ได้30กูกดทำไม เท่านั้นแหละ กูจะกดทำไมก่อน ขอหน่อย ขอแบบดีๆหน่อย ไอ้เต้าอ้วน ไม่เฟี้ยวเลย ไม่เฟียสเลยแบบ เอาเฮ้ย มาจังหวะนี้แหละ แม่ yes มา yes แม่ เฮ้ย อ๋อ ได้18 บาท กำหมัดแล้วนะ เฮ้ย MVP คูณ10อย่าเอาให้เหมือนรอบก่อนนะ คูณ10กูได้แค่30กว่าบาทอะ มาหน่อยดิ ได้150ก็ดีกว่าไม่ได้หรอวะ ไปต่อ ทำไมพี่เสือไม่ดุเลยอะวันนี้แบบ เฮ้ย พูดปั๊บมาปุ๊บเฮียเหมือนแม่งได้ยินกูอะ เหมือนแม่งได้ยินกูอะ กูพูดแค่นี้แหละ เฮ้ย เอาอีก เอาช่องแม่งให้ครบไปเลย โอ้ เอา ได้แค่72โอ้ทำตั้งเวอร์เนาะ แล้วเราก็ตกใจนึกว่าจะได้ทีละ100 200กูกด30กูได้18 บาทกูจะดีใจไหมล่ะ นรก กูหมดคำจะพูดจริงๆเลย หรือว่ากูต้องชับนี่เอ้ยจ๊ะเฮ้ยกดรอบนึง เป็นสูตรนะเป็นสูตรนะเป็นสูตรนะกด50แล้วมากด10นะ แล้วไปกด30ตอนนี้แหละ โอเคไม่มีอะไร กูพูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ โอ้ โอ้ เอ้ยได้48 บาทได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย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  ก็โอเคครับ นะ เราได้อีก630จะกดต่อหรือพอแค่นี้ ระดับเราอะ กดต่อ ขอให้ได้อีกสัก500ผมจะพอเลย จะไปอาบน้ำแต่งตัวไปกินลงกินเหล้าแล้ว การที่เธอมีใจอ่ะ ก็เหมือนกับการที่เธอทอดไข่เจียว เพราะการทอดไข่เจียวก็ต้องใส่น้ำมันแล้วไม่รู้ว่าจะใส่ไปเพื่ออะไรอ่ะ เอ้ย โอเค ไม่เอาอันนี้ไม่นับแต่ก็ได้ ไม่นับไม่นับไม่นับ เนี่ยไม่น่าตื่นเต้นแหละ เฮ้ย อ๋อ แล้วจะรู้ได้ไงว่าบวกกันยังไงให้ได้18 บาทเมื่อกี้ เสียตัวละ5หรอเฮ้ย เฮ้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 โอเคครับ เห็นไหม ผมยังแนะนำเกมนี้อยู่ ไม่เสียแรงจริงๆที่เสียเงิน ไม่เสียแรงเลย บอกไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้าไปติดตามและรับชมตัวตึงพระนครก็เป็นไงวันนี้ก็ดูอะไรกันเอาแบบไม่พูดเยอะ เนี่ย เยอะละ ขออนุญาตเฮ้ยแม่งลิ้นพันกันได้กันเยอะเกินขออนุญาตไปอาบน้ำนอนแหละ นอนอะไรล่ะจะไปเที่ยว